มาครับเพื่อนๆ คลิปนี้พามาชมเครื่องฟักไข่นกกระจอกเทศ นวัตกรรมพลิกโลก เจ้าเดียวในประเทศไทย อ้าวพ่อผมมองเห็นเป็นตู้ฟักไข่ปกติเลย แล้วมันพิเศษยังไงพ่อพ่ออำผมหรือเปล่า
ไม่โกหกหรอกครับ เพราะว่าตู้ฟักไข่ก็เหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละภายในมันจะไม่เหมือนประสิทธิภาพในการฟักมันก็จะต่างกัน ปกติในประเทศไทยนะ เครื่องฟักไข่นกกระจอกเทศจะต้องนำเข้าไปฟักในห้องแอร์เพราะในห้องแอร์เนี่ยความชื้นมันจะต่ำแต่ก่อนนี่ก่อนที่จะมีเครื่องฟักไข่นกกระจอกเทศต้องลงทุนไม่ต่ำกว่าสี่ห้าหมื่นเพราะว่าหนึ่งจะต้องทำห้องแอร์ก่อนสองแล้วก็ซื้อตู้ฟักไข่อีกแต่ก่อนฟาร์มใหญ่ๆเขาจะจะทำได้เพราะว่าฟาร์มที่เงินแสนเงินล้านเขาน่ะเขามีทุนชาวบ้านเข้าไม่ถึงพอไม่ถึงก็ไปฝากเขาฟักมันก็แพง
ถึง แล้วตู้ของพ่อเนี่ย คือไม่จำเป็นต้องมีห้องแอร์ใช่ไหม
ไม่จำเป็นต้องมีฟักตามโรงเรือนอย่างนี้ฟักใต้ร่มไม้ในอาคารนอกอาคารได้หมดครับแต่เครื่องของคนอื่นจะมาเสียบแล้วตั้งฟักอย่างนี้ไม่ได้
อ่า อืม
ต้องนำไปฟักในห้องแอร์
ห้องแอร์มันก็ต้องมีต้นทุนการทำห้อง แล้วก็พวกแอร์พวกค่าไฟด้วย
ครับ
อย่างนี้ของพ่อก็ประหยัดไฟมากเลยดิพ่อ
ประหยัดกว่าเพื่อนอยู่ห้าหกเท่าครับ
ห้าหกเท่าเลยเหรอโอ้โหย
ครับ คิดมาหลายปีแล้วว่าเอ๊ะทำไมเครื่องฟักไข่นกกระจอกเทศถึงฟักในห้องแอร์
อืม อืม
แต่เครื่องฟักไข่ทั่วไปที่ พ่อเคยทำมาก่อนอย่างนี้
อืม
ทำไมมันฟักอยู่ข้างนอกก็ได้พอศึกษาเข้าไปเราก็รู้ว่าธรรมชาติการฟักไข่นกกระจอกเทศนี่ความชื้นจะเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปไม่ได้ที่ที่ทำขนาดเล็กเพื่อจะให้ เกษตรกรผู้ที่เลี้ยงนกกระจอกเทศรากหญ้ามีแม่นกหนึ่งตัวสองตัวก็สามารถนำมาฟักได้ให้เข้าถึงค่าใช้จ่ายมันจะประหยัดลงอีกสวัสดีครับผมนิวัฒน์ พรหมรัตน์ อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับผมเราก็ทำเครื่องฟักไข่มา สามสิบกว่าปีแล้วล่ะแล้วเราก็จบสายวิทย์มาด้วยคือมีความรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ในเรื่องของวิศวะมาตลอดเวลาด้านบนนี่ก็คือจะเป็นห้อง controller
ครับ
เราจะเห็นปุ่มปิดเปิดปุ่มพัดลมปุ่มอุณหภูมิความชื้นไปหมดห้อง controller มันก็จะเปิดได้มีอยู่ข้างในครบหมดเนาะห้องพลิกกับไข่อะไรต่างๆข้างล่างก็จะเป็นห้องฟักไข่ทีนี้
อืม ครับ
ห้องตัวนี้ก็จะกักเก็บอุณหภูมิ
ครับ
กักเก็บความชื้น เปิดปิดสวิตช์เห็นไหมอุณหภูมิความชื้นก็จะขึ้นแหละครับนี่
อืม
ถ้าไฟตัวนี้สีแดงนี่ก็หมายถึงว่าอุณหภูมิกำลังเพิ่มครับ
อือฮึ
ดูความชื้นภายในตู้ฟักตอนนี้ เจ็ดสิบสี่จุดสี่ เมื่อกี้นะเราเห็นเอง
อือฮึ
เจ็ดสิบสี่จุดสาม ความชื้นตัวนี้เราเราจะลดลงไปให้มันถึงอยู่ที่ สามสิบห้า สามสิบหก ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์การลดก็คือกราฟต้องต่ำลงมาถึง
โอ้
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ได้ ยี่สิบสอง ฟองครับ
เอาพ่อทำไมพ่อถึงออกแบบให้ตู้มันบรรจุไข่ได้น้อยจังเลย
เออเราอยากให้เกษตรกรที่เลี้ยงนก มีแม่นกสองตัวสามตัวซื้อได้
อือฮึ
ราคาเราพยายามจะปรับลงมาให้มันลากหญ้าซื้อได้ ตู้นี้จะรับแม่นกกระจอกเทศที่ไข่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ตัวหนึ่งแม่นกกระจอกเทศนี่ส่วนมากเขาจะไข่สัปดาห์ละหนึ่งฟอง
ครับ
ประมาณนี้ถ้ามีแม่นกกระจอกเทศสี่ตัว สัปดาห์หนึ่งก็ไข่สี่ฟอง เพราะฉะนั้นสี่ฟองแรกเราก็เอาเข้า
อ่าฮะ
ก็เป็นกลุ่มแรก
ครับกลุ่มแรก
อ่าพอสัปดาห์ต่อไปมันก็เป็นครึ่งเดือนแล้วใช่ไหม
ครับ
ก็เข้าอีกสี่ฟอง
อืม
สัปดาห์ต่อไปก็เข้าอีกสี่ฟอง นกกระจอกเทศที่เอาเข้าก่อนยังไม่ออกนะนี่
อืม
มันไม่เหมือนไก่ รุ่นที่ห้าเข้าไปอีกสี่ฟอง
ครับ
สี่ห้าก็ยี่สิบนะใช่ไหม
อ่า
รอบที่หกสี่หกยี่สี่เนี่ยมันออกแล้วทีนี้
อ๋อ
ตัวใหม่ก็เอาเข้าไปมันก็จะหมุนเวียนอย่างนี้
อ๋อมันก็รันตลอดครบเลย
รันตลอด เปิดไว้ทั้งปีครับส่วนมากสายพันธุ์คอแดงคอน้ำเงินพวกนี้จะให้ไข่น้อยหน่อย ปีนึงก็หกสิบเจ็ดสิบฟอง แต่ว่าราคามันจะดีแต่ถ้าพันธุ์สายคอดำมันก็ออกร้อยกว่าฟองก็มี
อืม อืมอ้าวอย่างนี้ฟาร์มน้อยๆที่มีพ่อแม่พันธุ์ไม่เยอะเนี่ยพ่อจบเลยนะเนี่ย
จบ
ไม่ต้องไปฝากใครด้วย
ไม่ต้องไปฝาก ถ้าของคนอื่นเขาจะต้องเอาไปฟักในห้องแอร์
ครับ
ห้องแอร์คุณต้องเปิดอยู่ สี่สิบห้า วัน
อือฮึ
ตลอดระยะเวลาการฟักไข่ ค่าไฟจะไม่ต่ำกว่า สี่พัน บาท เฉพาะห้องแอร์
เฉพาะห้องเฉยๆครับ
เออเฉพาะไอ้ไอ้ค่าไฟห้องแอร์ เพราะว่า บี ที ยู มันสูง ตู้เรานี่ค่าไฟก็อยู่ที่หลักร้อย
อือฮึ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันมันจะถูกตรงนี้แหละ แต่ที่ดีที่สุดก็คือคนที่ยังไม่พร้อมมากๆ
ครับ
มาคุยกันเรื่องเงินผ่อน
อ๋อ
คือราคาที่ต่างคนต่างไม่ต้องเอาเปรียบกัน
ครับ
แล้วก็ความ
คือมาวางดาวแล้วก็เอาเครื่องไปใช้ได้เลย
ใช่ชุดควบคุมอุปกรณ์ต่างๆในเมื่อเรามาฟักไข่นกกระจอกเทศที่ตัวละ
อืม
เจ็ดแปดพันบาทไข่ละใบละ
อืม
สองพัน เราจะเอาชุดควบคุมที่มันไม่ได้มาตรฐานมาไม่ได้ เราจะต้องเอาชุดควบคุมที่มันระดับโลก เพราะฉะนั้นชุดควบคุมอุณหภูมิก็จะเป็น
อืม
อีกบริษัทหนึ่งของโลกที่ที่ดังๆ
ครับผม ครับ
ชุดควบคุมความชื้นก็จะเป็นชุด อีกระดับหนึ่งของโลกที่ที่ดังๆนะครับ
อืม อุปกรณ์แต่ละชิ้นที่พ่อเอามาประกอบใส่ตู้นี่คือคัดสรรแล้วว่าดีระดับโลก
ก็คิดว่าสุดยอด เพราะเราเราทำมานานเรารู้ว่าเจ้าไหนเป็นที่เชื่อถือได้
อืม
อย่างทางอิตาลีหรือเยอรมันเขาเนี่ยเขาจะแม่น
อืม
โครงสร้างทั่วไปนะครับ
อืม
เราจะทำด้วยเหล็กครับ จะต้องแน่น
อืม
ไม้อัดก็ต้องแผ่นเรียบครับ
อย่างดี
แรงดีครับนี่
ราไม่มีคงไม่มีขึ้น
ไม่ขึ้น
อืมเคลือบอย่างดี
รับประกันเลย ครับ ด้านล่างก็จะ เป็นเป็นล้อครับล้อเลื่อน
มีล้อขึ้นย้ายได้
เออเคลื่อนย้ายได้สะดวกสบาย
อืมเผื่อวันนี้อยากจะมาพักตรงนี้แล้วก็ไปใต้ถุนบ้านอะไรเงี้ยได้หมด
ได้ได้มันเป็นล้อเลื่อนหมดครับ
ครับ
อุณหภูมิเราก็จะคุมที่ฮีเตอร์ฮีเตอร์เราจะมีสองตัวตู้รุ่นนี้
ครับ
แต่ฮีเตอร์เล็กนะครับ
ครับ
แต่ความชื้นทีนี้
ครับ
เราก็จะมีชุดความชื้นเมื่อความชื้นจะขึ้นมาถึง สี่สิบสอง เมื่อไหร่ชุดควบคุมความชื้นก็จะทำงานทันที
และไอ้ระบบทำความชื้นเนี่ยพ่อพอจะบอกได้ไหมเอ่ยว่าพ่อทำไงเนาะมันถึงพิเศษกว่าคนอื่นเขาเนี่ย
ครับเราก็ใช้วิธีหนามยอกกับหนามบ่งใช่เนาะ
ครับ
โครงการหลวงโครงการทำฝนหลวงนะคือการยิงเกล็ดน้ำแข็งการกลั่นตัวของหยดน้ำคือการแยกไอน้ำ
อืม
แยกน้ำออกจากอากาศพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นมันก็มีวิธีการขั้นตอน
อืม
ดูโครงการหลวงเป็นตัวอย่างคือโครงการฝนหลวง
<laughs>
ใช้ตัวนั้นเลยใช้ dew point ใช้ การทฤษฎีการกลั่นตัวเป็นหยดน้ำ
แปลว่าอันนี้พ่อต้องอุบไปก่อนนะพ่อเพราะว่าพ่อกำลังจะไปจดสิทธิบัตรใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับ
ไม่จดไม่ได้เนาะคิดมาตั้งหลายปีเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับเขียนไว้แล้วครับ
แล้วนวัตกรรมใหม่ของพ่อเนี่ย จะมั่นใจได้ยังไงครับว่าใช้งานได้จริงอะครับพ่อ
ผมอยากให้มาพิสูจน์
ครับ
คือไม่อยากจะให้มองแล้วก็ คุยกันไปเรื่องอื่นมาพิสูจน์แล้วจะได้เห็นว่าเออมันใช่จริงไหม
อืม อืม อืม
ถ้าไม่ใช่ก็จะได้ อมยิ้มแบบขำๆออกไป
อ่า
เราคิดมาหลายปีเนาะเราทำเสร็จเราก็ต้องพิสูจน์คือการเอาไข่นกกระจอกเทศจริงๆมาฟัก
อืม
ตู้ตัวนี้ฟักออก สี่รุ่นแล้วแล้วก็มีตัวอย่างลูกนกให้เห็นเลย
ครับมีบางฟองที่มันไม่ฟักมีบ้างไหมพ่อ
มี
อืม
ก็คือตัวที่ไข่ไม่มีเชื้อ
อ๋อ
เพราะสโลแกนของเราทั้งเครื่องฟักไข่สัตว์ปีกที่เราทำมาเราจะสโลแกนของของบริษัทเราไว้ตลอดว่าไข่ที่มีเชื้อทุกฟองต้องได้ทุกตัวนี่นี่คือสโลแกนของเรา
เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วครับยังไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อใจพ่อมีวิธีนะครับให้เพื่อนๆเชื่อมั่นได้ยังไงเนาะ
ในฟาร์มขนาดเล็กอาจจะเอามาฝากฟักก่อนก็ได้ฝากที่นี่
อ่า ครับ
หรืออยากเอาไปฟักเองเรามีให้ผ่อนให้อัตราเงินผ่อนฟักลูกนกออกแล้วเอาเงินมาให้
เอ้าพ่อผมฟังผิดหรือเปล่าพ่อมีด้วยอะตู้ฟักไข่เงินผ่อน
ครับ มีครับ
ที่นี่เลย
เออที่นี่ล่ะมาดูก่อน
อ่า
เครื่องนี้แหละแบบนี้แหละมาสั่งทำ
อ๋อให้พอใจก่อนทดลองฟักก่อนเอ้าทำไมอะพ่อทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น
ครับ ก็ของ ของเรามันดีจริงไงเราฟักมาแล้วถ้างั้นเราจะกล้าเหรอ
อ๋อ แค่มีเงินดาวไม่จำเป็นต้องทำไอ้ห้ององค์ห้องแอร์ไม่ต้องแล้ว
ถูกต้องฟาร์มใหญ่ๆเราก็ทำให้ได้
อื ม
จะเอารุ่นละร้อยฟองก็ได้
โอ้โหแล้วแต่ออเดอร์เลย
แล้วแต่ออเดอร์
แต่รุ่นนี้คือพิเศษสำหรับอ่า
เกษตรกร
เกษตรกรรายเล็กเนาะ
ครับรากหญ้า
จะได้ จะได้มีเอ่อเพิ่มมูลค่าได้เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับคืออยากช่วยในจุดนี้แหละ
พ่อครับแล้วไอ้ตู้ขนาดนี้เนาะไม่ถามไม่ได้เลยพ่อราคากี่บาทเนาะ
อ๋อตู้เรานี่ราคาอยู่หลักหมื่นค่าไฟก็อยู่ที่หลักร้อย
อือฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันมันจะถูกตรงนี้แหละแต่ที่ดีที่สุดก็คือคนที่ยังไม่พร้อมมากๆก็คือ
ครับ
มาคุยกันเรื่องเงินผ่อน
อ๋อ
คือราคาที่ต่างคนต่างไม่ต้องเอาเปรียบกัน
แล้วประกงประกันนี่มีประกันยังไงพ่อประกันอะไรบ้าง
ก็เขียนสัญญากันไว้เลยแล้วแต่ลูกค้าพอใจแบบไหนเพราะเรา เราไม่ได้อยู่ในโหมดของการโกหก
เอางี้พ่อเอาไปแล้วฟักไปออกเอาตู้มาคืนได้ไหม
ได้แถมเงินให้อีก
แถมเงินให้อีกคือมั่นใจ
ครับ มั่นใจ
ออกแน่นอนการันตีความมั่นใจเอาเอาตู้ไปใช้ก่อนไม่พอใจตู้ไม่ฟักไงเอามาคืนได้ด้วย
เออแถมเงินค่ารถให้อีก
<laughs> นี่ครับสุดยอดมากเลย
เพราะว่าคนทำงานระดับตู้ฟักไข่มานานพ่อถือว่าฟักไข่นกกระจอกเทศออกง่ายและมันมีความแม่นทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะเขาเป็นสัตว์ใหญ่แต่การดูแลรักษาเราจะสูงกว่าฟักไข่เป็ดไข่ไก่แต่เรื่องการตาย ในไข่ในตัวพ่อที่ฟักมา สามสี่รุ่นปิดประการตายเพราะเราเราจดสถิติข้อมูลทุก ห้าวันสิบวันทุกสัปดาห์ฟักง่ายครับ
พ่อมีช่องทางให้ติดต่อไหมครับ
เอ่อก็โทรบอกก่อนดีที่สุด ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สอง ห้า ก็จะเจอตัวผมเองครับ
ครับ
เบอร์นี้เจอเลยอยู่บ้านทุ่งเกษมอำเภอวารินชำราบตำบลโนนผึ้งจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอยู่ใกล้บิ๊กซีวารินใกล้วัดหนองประพงมันต้องมาพิสูจน์ครับเพราะว่าไข่ฟองหนึ่งก็ต้องหลายพันมันต้องมา
บอก อือ
ฟังมาคุยถ้ามันไม่ใช่มีการปรับขินไหมกันเราจะไม่โกหกหลอกลวง เพราะฉะนั้นอยากฝากไปถึงคนที่มองหาตู้ฟักไข่นกกระจอกเทศขนาดเล็กลองถามคนที่เขาจะมาขายให้ดีๆที่เขาบอกว่าเสียบปลั๊กได้เลยเนี่ยมันใช่ไหมต้องถามก่อนว่าเอาไปฟักในห้องแอร์หรือเปล่า
อืมอยากฝากตรงนี้นะครับ
มันจะต่างกันตรงนี้ ครับ
แต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบว่าอยู่ตรงไหนก็เสียบปลั๊กได้เลยมาหาพ่อได้เลยเนาะพ่อเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ